สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป อรมณีจันทร์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เราจะทำเป็นคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่า ตอนนี้มีเฒ่าหัวงู ตอนนี้มีเฒ่าหัวงูตามระราน ตามรังควาน ตามระราน ตามจีบ ตามตื้อ ตามรังควาน ตามละลานเนี่ย เราจะมาขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์แห่งโหราศาสตร์และยิปซี ว่าเราจะแก้ปัญหายังไง วันนี้เราจะใช้ไพ่ยิปซีวงกลมนะคะ เราจะขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ทางโหราศาสตร์และยิปซีทำนายว่าเฮ้ยเราจะแก้ไขปัญหายังไงเราใช้ไพ่ยิปซีวงกลม เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่นักรบ เทวทูต แม่มด Tower ตกลงมา เอา10 ดาบ ดาบ10 เล่ม พุ่ง เป็นดาบ10 เล่มอะพุ่งลงมา ที่พรายผีเสื้อ 4 ไม้ เด็กถ้วย เป็นรูป8ถ้วย เซตทอ มนุษย์ต่างดาวพันมังกรนะ ชาวนาวี ชาวนาวี ปีศาจ พระฤาษี ไพ่ใบแรกมันเป็นไพ่ ทหารตำรวจ แต่ไพ่ บทสรุปเนี่ย มันได้ไพ่ดีอ่ะ4ใบ ไม่ดีอยู่ใบเดียว เรื่องนี้จะจบลงด้วยดี ปัญหาเนี้ยมันจะจบลงด้วยดีอ่ะแต่มันจะติดอยู่นิดนึงอ่ะที่ว่า ไพ่ใบนี้มันจะเป็นพวกเล่นของอ่ะเป็นคนที่แบบมีพวกพระ เป็นพวกเล่นพวกคุณไสยมนต์ดำมีพวกของขลังพระอาจจะมีพระขุนแผนพระ เป็นพวกพระของขลังอาจจะเป็นพระขุนแผนเป็นพวกที่มีพวก เป็นพวกที่มีกุมารทองรักยมมีพวก จะเกี่ยวกับพวกทำเสน่ห์อ่ะ คือไพ่ใบนี้จะเกี่ยวกับคนที่ อาจจะเป็นพวกที่ขายพระ พวกที่มีของขลังพวกขายพระพวกมีของขลังพวกเล่นของทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมเลี้ยงกุมารทองรักยมเป็นพวกมีของ ปัญหามันจะจบลงด้วยดี ในท้ายที่สุดเนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนี่ย คือตัวคุณน่ะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีผู้หลักผู้ใหญ่คุ้มครอง คุณจะได้เจอเนื้อคู่ คุณจะได้เจอเนื้อคู่และก็อาจจะมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถจะได้เจอเนื้อคู่ แล้วก็อาจจะได้เงินจากเพศตรงข้าม งานออนไลน์งานด้านคอมพิวเตอร์งานออนไลน์ขายของออนไลน์วิศวะคอมงานที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ได้เงินออนไลน์ดีหมด คำพูดของคุณน่ะ คำพูดของคุณน่ะมันจะเป็นเงินให้เนี่ย คำพูดของคุณน่ะมันจะเป็นเงินเป็นทองให้ ธุรกิจการงานการค้าของคุณจะเจริญก้าวหน้า ธุรกิจการค้าขายการงาน การเงินก้าวหน้า คุณจะมีเสน่ห์ จะมีเพศตรงข้าม มารักมาชอบเยอะ บทสรุปออกมาดี บทสรุปออกมาดี ระวังอยู่นิดนึง คือคนคนนี้มันเป็นปีศาจเนี่ย มันเป็นปีศาจ แล้วก็ ราชินีพระจันทร์ สองใบเนี้ย ถ้าราชินีพระจันทร์ขึ้นพร้อม เดวิล แปลว่าคนคนนี้อยากได้คุณไปเป็นเมียน้อยเนี่ย ไพ่ปีศาจกับเดวิล คนคนนี้มันอยากได้คุณไปเป็นเมียน้อย แล้วก็อันเนี้ย หมายถึงคนที่เคยทำแท้งมาก่อน เป็นคนที่เคยทำแท้งมาก่อนนะ คือคนคนนี้เคยทำแท้งมาก่อน หรืออาจจะเป็นพวกเลี้ยงกุมารทองรักยมก็ได้ คือคนคนนี้อยากได้เมียน้อย แล้วก็เป็นพวกที่เลี้ยงกุมารทองรักยม อาจจะเคยพาเมียไปทำแท้ง เป็นคนที่เคยพาเมียไปทำแท้ง หรือเลี้ยงพวกกุมารทองรักยม อันเนี้ย10 ดาบเลย คือเขากำลังตกงานค่ะ อันนี้ เซตทอถือดาบเลยก็คือว่า หลังจากเนี้ยภายใน3 เดือน หลังจากนี้ภายใน3 เดือนเนี่ย เขาจะยังไม่เลิกยุ่งกับคุณ คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือ จากเพื่อน หรือชาวราศีมังกร คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนหรือชาวราศีมังกร เรื่องนี้อาจจะถึงตำรวจก็ได้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ <coughs> พระแม่ <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแม่ปู่ฤาษี เขาก็จะช่วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปู่ฤาษี108 พระแม่ เทวดาประจำตัว พระแม่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพระแม่ทั้งสามสุรสวดีอุมา ลักษมี พระฤาษี108เทวดานางฟ้าประจำตัวจะช่วย เรื่องมันจะจบด้วยดี เรื่องมันจะจบด้วยดีคือคนคนนี้ คืออยากได้เมียน้อยทีนี้เราจะมาดูไพ่ ทาโร่ Tower มโน The Star ราชินีพระจันทร์ Hermit มาอีกแล้วราชินีพระจันทร์ Hermit มาอีก8เหรียญ The World ความผิดหวัง ไพ่ขี้โลก อันนี้ให้อดทนนะ อันนี้ต้องพัดภาค เสีย จองหอง มีไพ่ดี2ใบไพ่ไม่ดี4ใบ เป็นประมาณว่า เป็นกรรมเก่าของคุณ มันเป็นกรรมเก่าของคุณ ในสมัยเป็นผู้ชายอ่ะคุณเคย ทอดทิ้งลูกเมีย แล้วก็นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีความเป็นกรรมเก่าอ่ะในอดีตชาติเนี่ยคุณเคย ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้วก็ทอดทิ้งลูกเมียแล้วก็เคยริษยามุ่งร้ายคนอื่น เคยดูถูกคนอื่นเคยพูดจาดูถูกแล้วก็ริษยามุ่งร้ายคนอื่นแต่คุณก็เคยทำบุญทำทานมาเยอะนะ ในอดีตชาติทำบุญทำทานก็มีทำความดีก็มีมันเป็นคือส่วนหนึ่งอ่ะมันเป็น มันเป็นที่กรรมอ่ะมันที่คุณต้องมาเจอแบบนี้มันเป็นกรรมจากความอิจฉาริษยา คุณเคยทำกรรมเกี่ยวกับความอิจฉาริษยาเคยทำร้ายสัตว์เคยทำร้ายสัตว์ เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเคยอิจฉาริษยาแล้วก็เคยหยิ่งจองหองพูดจาดูถูกคนอื่นแล้วก็เคยทอดทิ้งคนรักนะมันเป็นกรรม ไพ่อะมันบอกแบบประมาณว่า เป็นผู้หญิงท้องอ่ะ ไพ่มันบอกว่าให้คุณอดทนอ่ะ เนี่ยมันเป็น7เหรียญ7ถ้วย คุณต้องอดทนประมาณ7เดือน คุณต้องอดทน อดทนคุณจะต้องอดทน ไม่ด่าเวลาโกรธคุณจะต้องอดทนไม่ด่าเวลาโกรธ7เดือน คุณจะประสบความสำเร็จ จะสวยและรวยมาก นี่คือเทพธิดาอโฟไดต์อโฟไดต์ก็คือวีนัสวีนัสก็คือเทพธิดาดาวศุกร์ซึ่ง สวยและงดงามที่สุดอโฟไดต์หรือไพ่ใบนี้เนี่ยนะอโฟไดต์หรือไพ่ The Star เนี่ยเป็นตัวแทนราศีกุม ปัญหาทุกอย่างอ่ะมันจะจบลง ปัญหาทุกอย่างจะจบลงในเดือนกุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์ปีหน้า ภายใน7เดือนนี้ คุณจะต้องระวังการทะเลาะวิวาท ให้เดินหนีออกมา ให้เดินหนีออกมามันจะไปเองส่วนไพ่เทพธิดานะคะก็คือว่าตัวคุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทพธิดาคุ้มครองให้คุณตั้งใจทำงานเก็บเงิน ให้คุณตั้งใจเรียนหนังสือให้ตั้งใจหาความรู้ คุณเป็นคนที่สวยมีเสน่ห์ คุณเป็นคนสวยคุณเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่แบบลึกลับอ่ะเป็นผู้หญิงสวยมีเสน่ห์เป็นคนที่ดูลึกลับเป็นคนฉลาดเป็นคนฉลาดเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่สวยดูลึกลับ ส่วนทางนั้นเนี่ยทะเยอทะยานไงเหมือนกระต่ายหมายจันทร์น่ะเป็นพวกแบบกระต่ายหมายจันทร์เหมือนแบบตาดูดาว ตาดูดาวเท้าติดดินอะไรแบบเนี้ยเหมือนกระต่ายหมายจันทร์น่ะก็คือ คุณจะต้อง ใช้ความอดทน ปัญหาเนี้ยจะจบลงด้วยดี คุณต้องใช้ความอดทน คนคนนั้นน่ะ มันเป็นพวกเล่นของนะ คุณจะต้องสวดมนต์ทุกวัน สวดมนต์ทุกวัน นั่งสมาธิแผ่เมตตาไป คุณจะต้องสวดมนต์ทุกวัน นั่งสมาธิแผ่เมตตา ให้สวดมนต์ทุกวัน ให้สวดมนต์ทุกวัน ให้นั่งสมาธิแผ่เมตตาไป เพราะว่าคนคนนั้นมันเป็นพวกเล่นของ เป็นพวกเลี้ยงกุมารทอง เป็นพวกเล่นของ เป็นพวกเลี้ยงกุมารทอง เป็นพวกแบบบ้าๆบอๆอ่ะ แล้วก็ มันมีลูกมีเมียแล้ว มันอยากได้ ไพ่มันบอกเลยว่า เฮ้ย มันเป็นราชินีพระจันทร์ไง คือมันอยากมีเมียน้อย มันมีลูกมีเมียแล้ว แต่มันอยากมีเมียน้อย แล้วมันก็มาตามละลาน คุณเคยได้ยินไหม ประมาณว่า อกหัก อกหักจากคนในเน็ต แต่ยังโชคดีมีผัวปลอบใจ ถูกลีมินโฮตัวปลอม ถูกลีมินโฮปลอม ถูกพวกสแกมเมอร์หักอก แต่โชคดีที่ได้ผัวรักเข้าใจ โชคดียังมีผัว ผัวไม่รู้ว่าเมียอกหัก ผัวไม่รู้ว่าเมียอกหัก จากผู้ชายในเน็ต ซึ่งก็เป็นพวกสแกมเมอร์ คือคนพวกนี้มันเหมือนกับว่าเขามโนไง เขาไม่อยู่บนโลกความเป็นจริง เบื่ออยากจะมีเมียใหม่ เบื่ออยากจะมีเมียน้อย แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งนะ เจอผู้หญิงด่าเนี่ย ก็พอเจอผู้หญิงด่าก็หันไปหลบหลังเมียตัวเอง คือแบบเป็นคนเจ้าชู้ขี้ขลาดและใจสกปรก เป็นคนที่นิสัยเจ้าชู้ขี้ขลาดและจิตใจสกปรก ไปจีบผู้หญิงสวยๆ พอโดนผู้หญิงสวยๆด่าก็หนีไปหลบหลังเมียตัวเองอะไรประมาณนี้ เพราะเมียรักเมียเข้าใจ คือบางครอบครัวเนี่ย ผู้หญิงอะ ในฮอลลีวูดเนี่ย คือต้องทำใจเลยนะ ใครได้สามีเป็นพระเอกฮอลลีวูดน่ะ เพราะว่าผู้ชายมัน free sex ผู้หญิงที่มีผัวเป็นพระเอกฮอลลีวูดเนี่ย ตัวผู้หญิงอะต้องทำใจเลยนะ เพราะผู้ชายมัน free sex มันต้องทำใจให้หนักๆเลย เพราะผู้ชายมัน free sex เพราะฉะนั้นเนี่ย คือมันเป็นในลักษณะเหมือนกับว่าผู้หญิงบางคนรู้นะว่าผู้ชายไม่ดีผู้ชายเจ้าชู้ แต่ก็อดทน เพราะว่าเขาต้องการรักษาครอบครัว ไม่ใช่เป็นแค่ผู้ชายนะ แม้แต่สังคมเมืองนอกอ่ะ ผู้ชายผู้หญิงอ่ะ ผู้ชายผู้หญิงสิทธิเสรีภาพมันเท่าเทียมกันไง เหมือนกับว่าผู้หญิงบางคนน่ะเจ้าชู้ ผู้ชายรู้นะว่าผู้หญิงอ่ะชอบเล่นชู้ แต่ก็อดทน เพราะว่ารัก เพราะรักจึงอดทน ผู้หญิงแอบไปนอนกับคนอื่น ผู้ชายรู้แต่ก็ทน เพราะว่าอยากจะไม่อยากให้ลูกกำพร้าแม่ไง ก็คืออยากจะรักษาครอบครัว มันเป็นในลักษณะที่ว่า คือคนคนนี้ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ไม่รู้จักพอ เป็นคนไม่รู้จักพอในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเขากล่าวว่า คนบ้าคนเขาเรียกว่าในทางศาสนานะหรือในทางที่พระเคยมาเทศก็คือ คนบ้าหรือคนสติวิปลาสก็คือคนที่มีกิเลสตัณหาราคะอยู่ในจิตใจเยอะๆแม้แต่หมอที่ชอบเข้าวัดหมอที่ชอบเข้าวัดชอบฟังพระเทศน์เขาก็บอกนะว่าเวลาเจอคนไข้ที่มีอาการทางจิตคนที่จิตใจวิปลาสคนที่มีสติวิปลาสคนสติวิปลาสหรือคนที่จิตใจวิปริตน่ะ คนที่สติวิปลาสหรือคนที่จิตใจวิปริตนั่นก็คือคนที่มีกิเลสตัณหาราคะ กิเลสตัณหาราคะในจิตใจมากกว่าคนทั่วไปเพราะกิเลสตัณหาราคะมากกว่าคนทั่วไปก็เลยทำให้คนคนนั้นเนี่ยกลายเป็นโรคสติวิปลาสชอบหลงตัวเองชอบคิดไปเองชอบมโนเพ้อพบไปเองชอบคิดไปเองชอบมโนเพ้อพบไปเองชอบบ้าไปเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการดูไพ่เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นการอ่านไพ่เป็นการทำนายแต่ว่าคนที่เป็นหมอดูอ่ะก็ต้องเข้าใจในเรื่องศาสนาจิตวิทยาทั้งวิชาที่มันจะเกี่ยวพันกับพวกศาสตร์ดูดวงก็จะเป็นวิชาปรัชญาวิชาจิตวิทยา จิตวิทยาปรัชญาวิชาศาสนาหลักปรัชญาหลักคำสอนต่างๆซึ่งมันเป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจตรงนี้คือเหมือนเราอ่ะก็ต้องเข้าใจกลไกของมนุษย์ด้วยว่าอ๋อเขาอ่ะตัวเขาอ่ะต้องการแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่เราเป็นสตรีเราก็ต้องระมัดระวังตัว ถ้าเราสามารถหาผัวดีๆได้ก็หาไป ถ้าตัวเราอ่ะถ้าตัวเราอ่ะสามารถหาสามีดีๆได้ก็หาไปมันจะได้เลิกยุ่ง ถ้าตัวเราสามารถหาผัวดีๆได้อ่ะมันก็จะไปเองหรือถ้าเราไม่สามารถหาผัวได้เราก็ต้องอย่าเข้าไปใกล้ ห่างคนพาล ห่างคนพาลให้ห่างหมื่นโยชน์ห่างคนพาลห่างคนพาลให้ห่างหมื่นโยชน์แสนโยชน์แต่ในไพ่ชุดนี้ไพ่ใบแรกมันขึ้นนะว่าเป็นไพ่ตำรวจอะ ใบแรกเนี่ยคือไพ่ตำรวจนั่นแปลว่า มันกลัวตำรวจถ้ามัน ตามตื้อไม่เลิก แจ้งความ หรือไม่ก็ให้ตำรวจมาคุย ถ้ามันตามตื้อคุณไม่เลิกนะให้แจ้งความเลยหรือให้คุณหามือถืออะ กล้องวงจรปิดตอนนี้ราคาถูก 500-600 ก็ซื้อได้แล้วให้หากล้องวงจรปิดให้หากล้องวงจรปิด มาติดหน้าบ้านเอากล้องวงจรปิดนะมาติดหน้าบ้าน1หากล้องวงจรปิด2อ่ะถ้ามันมายุ่งกับคุณนะให้เอามือถือหรือ ถ่ายไว้เป็นหลักฐานเนี่ย ให้หามือถือถ่ายหรือให้หาตัวถ่ายแอบถ่ายอะไรเงี้ยให้เก็บหลักฐานไปแจ้งตำรวจ มันจะได้เลิกบ้าเพราะว่าบางคนน่ะ มันบ้าไม่เลิกคนบางคนน่ะมันบ้าไม่เลิก คนบางคนน่ะมันกิเลสหนาเขาถึงเรียกไงพวก เฒ่าหัวงูหมายถึงคนแก่ราคะจัดนั่นก็หมายความว่าคือคนบางคนน่ะมันเป็นพวกกิเลสหนาราคะจัดบางทีอ่ะอำนาจของปีศาจในใจอ่ะมันเยอะมันก็เลยจะแบบ สมองไม่มีความคิดไม่มี เพราะฉะนั้นคุณต้องหาหลักฐานนะให้มากที่สุดเพื่อที่จะเล่นงานมัน หาหลักฐานให้มากที่สุดอะที่จะสามารถ แจ้งความมันได้ถ้ามันมายุ่งกับคุณนะ คุณต้องหาหลักฐานให้มากที่สุดใช้มือถือ เอามือถืออัดหรือว่าเป็นที่ที่อัดเสียงอะ ตัวใช้เป็นที่อัดเสียงใช้มือถืออัดเสียงแอบใช้มือถืออัดเสียงหรือเอามือถือใส่ย่าม อัดเสียงเอามือถือใส่ย่ามอัดเสียง ถ้ามันโทรมา ก็ให้อัดเสียง ให้หามือถือใส่ย่ามอัดเสียง ถ้ามันโทรมาให้อัดเสียงเลย เก็บเป็นหลักฐาน เมียมันอาจจะสมยอมให้ผัวมีเมียน้อย แต่มันต้องอายว่าผัวมันอะ เป็นคนแบบนี้ ให้หาถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเลยว่ามันพูดอะไรบ้างพูด ให้คุณเก็บหลักฐานทางกฎหมายให้มากที่สุดเพราะไพ่มันขึ้นอะว่าจะเกี่ยวพันกับตำรวจเพราะฉะนั้นคุณต้องหาหลักฐานนะให้มากที่สุด ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ ทุกท่านโชคดีค่ะ